ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบหกนิ้วร่องจ้ะสิบหกนิ้วร่องลูกค้าส่งมาทั้งหัวจับให้ดูนะ อ้าวเงียบค่ะนิ่มค่ะเงียบอันนี้เปลี่ยนทุกอย่างนะคะเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูชเปลี่ยนผ้าสักหลาดเปลี่ยนซี เห็นไหมเฟืองสายดูสิ
ใส่ก็ล้างให้ใหม่
เฟืองสายก็ล้างให้ใหม่ของใหม่ปิ๊งปิ๊งนะจ๊ะจากที่มันเป็น อ่าน้ำมันดำๆนะจ๊ะทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นสีขาวไฟสีดำหนึ่งสีน้ำเงินสองสีแดงสามนะจ๊ะทุกคน นี่เปลี่ยนทุกอย่างนะจ๊ะเปลี่ยนทุกอย่างเห็นไหม
จะได้ใช้แน่นอน
ไม่ดูดลูกค้าจะได้เอาไปใช้ได้นานๆนะคะเหมือนของใหม่เลย
ผ้าสักหลาดใส่ใหญ่
ปริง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 
ใส่ให้ใหญ่ๆเลย
อันนี้ของเดิมนะคะ ของเดิมนะคะของเดิมเห็นไหมมันเป็นแบบนี้นะแล้วก็แกนแกนรุ่นนี้นะคะทุกคน นี่ต้องเปลี่ยนออกทุกครั้งนะจ๊ะเพราะว่ารุ่นนี้รุ่นฮิตรุ่นติดรุ่นทุกอย่างนะคะมอเตอร์
เพราะสักหลาดมันน้อยน้ำมันน้อย
เนี่ยค่ะผ้าสักหลาดมันน้อย นี่เห็นไหมน้อยแล้วก็ดูดิน้ำมันมันก็แห้งแห้งแท้ๆมันก็ทำให้บูชติดนะคะทำให้บูชติดนะคะทุกคนนี่เรียบร้อยไม่ดูนะคะนิ่มเงียบเดี๋ยวส่งกลับให้นะคะขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่นะจ๊ะทุกคนเห็นไหมเวลาสั่งมอเตอร์สายลมไปรุ่นนี้นะลูกค้าต้องเปลี่ยนออกนะจ๊ะอย่าห่วงไว้นะบูชเนี่ยบูชเนี่ยกับแกนเนี่ยอย่าห่วงไว้นะจ๊ะมอเตอร์จะได้ใช้งานได้นานๆนะจ๊ะทุกคน
รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นช่วยช่าง
รุ่นนี้เขาเรียกว่า
รุ่นช่วยช่างทำมาหากิน
รุ่นช่วยช่างทำมาหากินช่างใหญ่บอกเนาะรุ่นช่วยช่างทำมาหากินค่ะอันนี้เฟืองสายไม่ใช่ของใหม่นะคะแต่ ทำให้มันเป็นใหม่ได้นะคะทุกคนเห็นไหมใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ เหลือส่งกลับบ้านให้นะจ๊ะได้กลับบ้านแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะใช้งานได้นิ่มนะคะนิ่มเงียบนะจ๊ะเรียบร้อยจ้า